สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้แอดมินบุญธรรมนำโชคนะครับ จะพาท่านผู้ชมมาตามตัวเลขโชคลาภที่ดอนพุตาเนาะครับเนาะงวดที่แล้วนะครับ ดอนพุตาเพิ่นให้ตัวเลข เก้าหกหนึ่ง นะครับแอดมินก็เลยสนใจตัวเลขโชคลาภกับดอนพุตาวันนี้ก็เป็นโค้งสุดท้ายเด้อครับเด้อวันนี้ก็มาพอแอดมินบุญธรรมนำโชคนะครับในเสาร์วันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ วันนี้จะมาตามต่อตัวเลขโชคลาภที่ดอนพุตา ไปล่อรุ่นน้ำกันเด้อครับเด้อว่าตัวเลขที่ดอนพุตานะครับ ในโค้งสุดท้ายปูตาบ้านปงเชือกเพิ่นจะให้ตัวเลขแนวทางตัวใดเนาะครับเนาะ เพื่อตัวเลขของดอนพุตาเนาะครับเนาะอาจจะเป็นตัวเลขโชคลาภตัวเลขที่มีรางวัลในงวดวันที่ สิบหก นะครับคือมื้อนี้แหละเนาะครับเนาะ วันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับก็อยากให้ท่านผู้ชมไปติดตามรับชมรับฟังนำกันเด้อครับเด้อ ครับท่านผู้ชมก่อนจะไปติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้แอดมินบุญธรรมนำโชคนำเด้อครับเด้อโดยการกดไลค์กดแชร์เนาะครับเนาะผู้ใดยังบ่กดติดตามก็ฝากกดติดตามให้นำนี้เด้อครับเด้อเดี๋ยวแอดมินบุญธรรมนำโชคจะตามหาตัวเลขโชคลาภไปฝากท่านผู้ชมคือเก่าละครับ
จำไว้เด้อครับเด้อ เพิ่นเพิ่นให้
ครับท่านผู้ชม
ซื้อเลขตรง
แม่นใช่ได้ครับเนี่ยเมื่อกี้เพิ่นให้สามตัวตรงเลย
บางกันมันออกกับเรือกันเขายังได้หลายเหมือนกัน
ครับ ขนาดออกตัวกลับเนาะครับเนาะยังได้แปดแสน
แต่ว่า เขาเร่งให้เฮ็ดไฟว่ามันขาดกวาง บีเกอร์อยู่นี่กับหลอดไฟคันเฮ็ดแล้วปั๊บเขาเดี๋ยวมาลำมาถวายปู่
ครับ ครับ
ไอ้สม
เครื่องเสียงพวกเดียวบ่
เคียงเสียงในเฮานี่ล่ะ
อืม
เกี่ยวว่าตู้น้อยๆไปเด้อ
มาให้ได้จ้างเราเคียงเสียงกัน มาเฮ็ดปีได้ก็
ขนาดตู้น้อยก็ซ้ำนี่แหละนอนอ้าปากเขาทะเบียอยู่ไหนกันเต้นตู้ใหญ่จังได๋น้ำ <laughs> ม่วนกักปู
วันที่สิบแปดเนาะครับเนาะมือเลี้ยงปูนั่น
อ่า
เกสมจุดอยู่คนเดียว ได้ตรงๆเลยสามตัว
เอาความมาหอดคนหลายๆคนว่าเลขปู
เก้าหกหนึ่งได้ทั้งสามตัวเลย
เลขปูตัวใดน้อเขาว่า มีคนบอกเนาะแต่ว่ากินเหล้าเมาว่าที่หมู่จะของเลขปู
แม่เพิ่นว่าถูกหมดคุมนั่นนะ
อืม
คุมทางโรงเรียนนี่ไหมถูกกันหมดเลย
ซุ่มซุ่มบริจาคสายไฟนี่คือ นั่งเพียงกับเฮาก็ได้แต่ตัวโต๊ดตัวตรงมันประกาศนะเออ
ครับ บ่ตัดซื้อสองตัวบ่ครับ
ตอกสองตัวก็ซื้อแต่หกหนึ่งนี่แล้วเก้าหกก็บ่ซื้อ
เกสมเพิ่นบอกอยู่เด้เพิ่นบอกผมอยู่เหมือนนั้นให้ตัดซื้อเก้าหกหกเก้าหกหนึ่งหนึ่งหกเพิ่นว่าเพราะว่าหนึ่งเก่ามันออกแล้วเพิ่นว่า
เพิ่นยากน้ำปูนี่ล่ะยังแล่นออกแล่นเข้า
ครับ
ตักเฮ็ดเป็นผ้าลูกตักเฮ็ดเป็นผ้า
ตักใส่ถ้วยใส่เป็น
ใส่ถ้วยของข้าวของหวานใส่ผ้าเขา
โอ้เริ่มกินน้ำปูก่อนนะ ของหวาน
จักเนาะ
แต่ว่าคันตาบ่วางโครงการมาได้จักเที่ยเพราะว่า
บอกว่าใหญ่ใดอยู่เนาะ
วางหลายๆปีแล้วบัดนี้จังซี่
ครับ
ไม่
อืม
เงินส่วนกลาง
ครับ
เหลือจากให้ประจำเพิ่นแล้ว
ไปเป็นโตเลย
ครับ
เก็บไว้ปีละสาม
หวยใหญ่
ใส่
พัน
เป็นโตเลยใส่
โตเลยใส่
อืม
เป็นโต
โต
บัดนี้
เลย
ตั้งแต่ก่อนโควิดนี่นี่ได้
มันจะเฮ็ดเองอยู่หรอก
นี่เพิ่นได้อาบ
ประปาเข้ามานี่ก็เฮ็ดห้องน้ำนี่
ครับ
มึงก็นั่งหัวหน้านั่งเนี่ย
บัดนี้ซุมถือเงินว่าสิใช้ไว้แล้วตาเลยตัดสินใจเฮ็ดเองทำเองคือกัน
นั่งหม้องนี้ ปวดขาก็นั่งบ่ได้
ครับ
เอ
ยากบ่ได้ก็ได้มาเฮ็ด
อย่างอยู่
ครับ
คันตาบ่มาเฮ็ดบ่ได้เด้นี่ไฟนี่ก็ได้มีแต่ว่าสิเฮ็ดในบ้านก็ได้
มันสิคักกว่าเก่าเลย
แต่ว่าตัดสินใจ
บ่เจ็ดสมมันก็เป็นคนมีสัจจะอยู่
บอกให้ถ้วย
ถ้ามันออกตัวนี้เพิ่นก็จะเอาไฟมาให้ก็ได้อีหลีสมปรารถนา
ว่าถ้ายามใดบ่ได้ตาก็ได้ไม่สายไฟ
เนาะครับเนาะ
อยู่บ้านเฮาก็เพียงว่ามาก็
ครับ
ผู้แล้วแต่ปากสักแต่หน่วยมันลิบ
ให้ขนม
มันก็อยู่นำวัดตลอดทั้งภูเขาทั้งบ้าน
ครับ
มันน่ะตัวมารอไก่ได้พริกของเขา
วัดป่าอยู่ติดวัด
อืม
แต่ง
รถนี่ก็บริการให้หมด
ตามหาตัว
บ่ให้เสียหยัง
ครับ โอ้ยพ่อปู่เพิ่นให้โชคดอกงวดที่แล้วเนาะพ่อเนาะ
คนเจ็บคนป่วย
ได้ตัวกลับบ่พ่อ
ได้ตัวกลับซื่อๆ
อ๋อถือโต๊ดเนาะครับเนาะ ถ้าตรงๆเนี่ยโอ้เลยเฮสนั่นเลยเนาะครับเนาะ
เลย
ยังได้หลายแล้วยาสม
แฮงหลายๆครับ
แต่ว่าให้ตรงนี้นะปู่งวดนี้สิ เฮ็ดไปแล้วสิ ถ้าลูกหลานมันวัน
ครับ
จะร้องให้
ซื้อจักเที่ยล่ะพ่อใหญ่
ได้
ฮะ
ได้ฟังหมอลำเนาะครับเนาะ
ซื้อจักเที่ย
มันสิเอาหลอดไฟใส่หั่น
ที่ปี
มันสิยื้อบ่ถึง นี่เพื่อตกวัดไฟ
มาเนี่ยแม่มา ค่อยกันต่อ
ข้างน้ำป่วยเราก็
จึงได้ต่อ
เวลา
อืม
ไหว้พระจ้า
ใจ นั่ง
แล้วก็มาไหว้พระตะก่อนทั้ง ตาปู
โอ้ยงับงับ
เอานกก็ไหวขึ้น
เงือด
ครับ
ต่อไปมันก็จะได้มาประจำนี่แหละ
โอ้ ตัวกันเด้อ โอ้ โอ้ตัน อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวะตังอะภิวาเทมิบอกเงี้ยสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะสาวกสังโฆ สังฆัง สาธุเด้อ พ่อนี่ ปู พอหยังพอพอไหวหรือเปิด มาเลี้ยง มา เลี้ยงที่ มาผง มาเลี้ยง ทุกสิ่งทุกสิ่งไปแห้งทุกคนทุกคนต่อต่อตักตะหูตะปูตะผาไปยากามาตะกองไปทางไหนก็ดีขับรถก็เรือก็ดีปูน้ำลกสงหลักตาลูกบาทหลานเพิ่งนะพาดีตาทุกคนเด้อทุกเพิ่งเพิ่งขึ้นโอ้ตาทุก
ลูกเต้าเปิดร้าน
ว่าไป
อยู่ระยองก็
ว่าไป
ให้เจริญรุ่งเรืองเด้อปู่
โอ้แง่
ให้ลูกค้า ดังมาไหลมาหลาย
ทั้งปงทั้งบนนั่นล่ะปู
ทั้งบงทั้งบนนั่งก้อยก็แฟนนี่ก็ ไปค้าขายอยู่กรุงเทพ
ต้องเพิ่นมาปลูก
มามาปลูกน้ำนี่
น้ำปงให้น้ำก้อยน้ำมือเนี่ย
โจป้าบอกได้ไหมล่ะ
อืมนี่นั่งก้อย
บอกได้ไหมล่ะ บอกได้ไหมล่ะ
จ้าปู่เอ้ยหนูเคยมาขอวางให้หนูเปิดลงเปิดร้านให้มีร้านเป็นของเจ้าของมื้อเนี่ยหนูได้แล้วเด้อ
ได้แล้วบ่
เออลูกหลานก็เลยมาโปง
ได้แล้วบ่
คือขอให้พอ
แต่ว่าก็ขอ
ได้หนึ่งตัวจ้า
สาธุบุญคนเด้อป่วยน้ำนกสงรักษาเด้อบัดนี้เด้อ ไปทางไหนมาทางไหนไปฮอดผู้เจ็ด กระได จำรักสงรักษาเด้อผู้ป่วยไอ้ช่วงไอ้เศร้าทุกสิ่งแม่ถึกจ๋าแล้วเด้อสาธุบุญคนเด้อบัดนี้ จะทำมันหนักเด้อปวดบอกแล้วมันขึ้นสาธุ
เพิ่นถูกถือเด็กจักเทื่อเนี่ย
โอ้ย
โอ้มาขอโชคลาภเพิ่นพร้อมบ่ครับอ๋อ
เรียกเจ้า
จุดธูปบ่ครับมื้อนี้
จุดตัวนั่น
จุดแล้วบ่ครับ
นั่งบัดนี้
อ๋อยังบ่จุดเนาะครับเนาะ
โชคลาภ
เอาเหยื่อ
ครับ
แก่ ก็ว่าสิเอามาให้หลานนี่อันเดียวผู้ที่ตกคนนั้นมาใส่มือ
เด้อสาธุ
เท่าไหร่ล่ะ
คนคนลุก
นี่มีอันเดียว
เอาสามตัวลูกละ
สาธุ
มันปูจะให้สามตัวบ่ครับ
ขอโชคขอลาภก็ปักแล้วก็เออ
มาขอหยังก็ครับปูไว้
รอบที่แล้วเคยมาขอบอกว่าให้มีร้านให้มีธุรกิจเป็นของเจ้าของ
ครับ
จ้าบัดที่นี้มันก็ได้เด้อล่ะ
ก็ได้ก็สำเร็จแล้วเนาะครับเนาะ
จ้าก็มีร้านเฮ็ดลงเฮ็ดเล็บร้านเสริมสวยของเจ้าของเนาะ
ครับ
ที่นี่ก็เลยอ่าเขาเจ้าเอิ้นว่าหยัง
จะได้ดี
มาปงเนาะครับเนาะมาปงปูครับ
แล้วก็มาขอตอนนั่นล่ะเนาะเออมาหาปูเฮากะ
ครับ
มาทั้งปงทั้งขอนั่นล่ะ
ขอเรื่องงานก็สำเร็จแล้วเนาะครับเนาะ
ก้อย
วันนี้ก็มาขอโชคลาภ
มาสั่ง
แม่นบัดนี้ก็อยากมาขอโศกขอลาภ
เรื่อง สร้างตะปูให้
โอ้ยมัน
ยังเห็น
อืม
สร้างตำนี้ก็สร้างต่ออีกบัดนี้
ให้พ่อหายดีน้ำเด้อบัดนี้เหลือพอเด้อปูเด้อ
ขอให้คุณพ่อสุขภาพแข็งแรงเนาะครับเนาะคุณพ่อก็บ่สบายบ่ครับ
จ้าบ่สบาย
อืม
จะมีไงนะจัง อยู่
นั่นเบิด
ไอ้คนไอ้คนไอ้คนนี้ดีคนขอเด้อ
จะลุ้นหวยน้ำกันเด้อ
ครับ หารุ่นน้ำกันเด้อครับเด้อ
หาโชคหาลาภ
ครับ
ต่อไปไปนะต้องพ่อต้องมันเด้อ
ติดแล้วเด้เนาะ
เสียบเออหันทางแดงๆเนาะของเฮา
เฮ็ดจังกันเฮ็ดตรงให้เจ้าเฮ็ดจังกันให้ร่ำให้รวย
ส่งไทย
นะปูเอ้ย
บัดนี้ได้มาสร้าง
เป็นยังไงครับกิจการดีขึ้นอยู่บ่ครับ
กิจการดีจ้าเรื่อย
ครับอ๋อปูเพิ่นก็นำไปซอยเนาะครับเนาะ
ๆแม่น
ปูเพิ่นก็ดีดีๆไปซอยลูกซอยหลานอยู่ไกลปานใดเพิ่นก็ไปซอย
บักกันนี่ไอ้ที่เราเปิดแล้วปวดเด้อ
เราแค่แค่ก็ปุยเนี่ย
ไอ้คนไอ้คนนี้ไอ้คนนี้ที่กดเขากดเขาเด้อเฮ้ยตรงพ่อตรงแม่ตรงลูกตรงหลาน
ทุกตรงไหน
โอ้ยนั่นรับสง
ตรงไหนเนาะ
ลูกพัน
บุญธรรมนำโชค
เด้อบัดนี้เด้อสาธุคุณเด้อตะบ้าค้าขาย
เอ้ยนั่ง
ไหนทางไหนที่ยังไงรับไปรวยเด้อล่ะเด้อเด้อป่วยน้ำลง
นี่ก็ไม่ได้เลย
สีขาวครับเนี่ย
มือนี่ได้เด้อ
เพราะว่าตาไป
สาธุเอาแต่เงิน เอาแต่เงินเนาะโชคลาภให้ได้โชคเด้อปู่เอ้ย
ก้อยมือนี่ได้นี่ขอมือนี่ละโศกเพิ่นนั่น
วันนี้เด้อครับปูวันที่สิบหกเด้อมื้อนี้
ที่สิบหกมือนี่ได้นี่
บ่แม่น
อะไรแม่
ไม่ยุ่งได้
ไป
ขอเพิ่นมือนี่
เทียน
โศกลาภ
เทียนนา
เพิ่นก็จะหายเมื่อนี่ล่ะ
ไปนี่ก็ไปซื้อ
เอาเอากับที่เรามีก้อนเอา
เอา
เมา
ไปเศร้าเป็นบ้าแน่
ง่ายเรื่องมื้อนี้
กูถ้าเป็นบ้ากูถ้ากีตาเต็มหัว
ฟันแม่นเด้อเด้อนะ
บ้าเราอ่อนนี่
อันบ่เศร้าเหล่าเขาไล่ออกจากภาคสี่เนี่ย
สาธุคุณเด้อ
ห้ามกินด้วยวันมื้อนี้ให้มัดสายไปแล้วเพิ่นเดี๋ยวเรียนเรียนหลอดมันแล้วใส่
ครับ
ไอ้มึงก็เอาแต่เหล่าเด้อมึงเอาแต่เหล่า
ปูปูเอาแตะเหลาไปว่าเอาเงินตัวนี้
จะเป้าอย่างนี้เด้อผู้กวนมื้อนี้
ลูกวันได้เลยผูกเขาดิ
แต่เราอยู่ซอยนั่นน่ะ
เดี๋ยวขอทบก่อนก่อน
เกี่ยวขวนนี่นะ อ้าย
ไอ้กดไอ้กดไอ้กดนี้ดีกดเขาขอเด้อได้ต้องพ่อต้องแม่ต้องลูกต้องผัวต่อไปไปหนาสาธุคนเด้อไอ้โชค ด้วย
ปูเฮาได้รับดีได้เป็นเสียงแข็ง
เออหลาย
วันสามหมู่วัน
ไปเมื่อคืนเอาเด้อเด้อล่ะ
จ้าถูเอาเอาหลายๆเลยเงินมื้อนี้ก็สิเอา อยู่อยู่ได้น้ำเงินเลยละปูเอ้ย
วัน
เอาผูกน้ำแม่บัดนี้
เอามาคนได้นั่งอยู่เจ้าคนไปปลูก
น้ำวางวัน
ไปพุ่น
วันวัน
ขึ้นมาพี่
เลย
แม่ขวัญ แม่ขวัญคือว่ามา
โอ้ คนเสียงจบใช่ไหม
คือว่า มายกแขนให้กันน่ะ
อันยกแม่
ลูกน้ำกันก็ได้
ไอ้กดไอ้กดไอ้กดนี้ดีกดเขาขอเด้อนางเอ้ยต้องพ่อต้องนะต้องลูกต้องผัวต่อไปไป
นี่ละหนีผู้เดียวนี่ละ
ครับ
ตุ่มเนี่ย
เออตกมันตาช่วย
ขอมือนี่ละโชคลาภนั่น
ไปค้าไปขาย
เออ
ขายผักขายยาทุกที่
ไม่พูดไม่ยังขายผัก
เด้อล่ะเอ้ยแต่ตกมัน คือเกิดเลขลอตเตอรี่ ว่า
ก็คือเล็กเดียวโลด
ว่าที่ทำว่าที่ทำ
คันเอาที่หนึ่งมันสิซอก
ขอโชคขอลาภมือนี่ละสิได้มีทุนไปค้าขายเนี่ย
โอ้ย
อืม
โอ้ยไม่ได้เศร้าเก็บเก็บขาหน่อยเนาะนั่งไว้ เส้นไหน นี่ดิ หัวเข้าดิ
ไหนห้องว่าง
เส้นไหนตัดพิมพ์บอก
แม่ก็ครับ
อันที่นั่งเลย
อยู่ชลบุรีลุง อยู่ชลบุรี
แปดมาแล้วนะคะ
แปดป่ะครับ
แปดมาแล้วค่ะหนึ่ง
เห็นแปดป่ะครับ
จ้า
หารุ่นน้ำกันเด้อครับเด้อโค้งสุดท้ายนะครับมันนี้ วันนี้เป็นวันดีวันที่สิบหก
ลูกว่าหลานเมืองเด้อเจ็บแขนเจ็บขา สองเจ้าตา
ครับ จุดธูปป่ะครับ จุดธูปเอา
ไม่เฮ็ดไฟให้ปู
อ๋อมาเฮ็ดไฟให้ปูครับ
เอ้ย มันหลวงหลวงเอ้ยเอาปูเนี่ยมันมันเอา
ครับ
ขึ้นเลยหนึ่งสี่หก
หนึ่งสี่หกเลขธูปนะครับเนาะอ๋อ กับเพิ่นเพิ่นได้ให้โชคก็เพราะว่ามาเดินสายไฟให้เพิ่น เนาะครับเนาะ
ใช่
เห็นกันหลายคนอยู่บ่ครับ
หลายตัวเพราะว่า สมลูกหลานเสียสมเด็จเขาได้เหมือนกันผู้ละแสนสองแสนก็มา
ครับ ได้ตัวเดียวกันเนี่ยบ่ครับ
ได้ตัวเดียวกัน
หนึ่งสี่หกมันเจลานซี่ได้ตัวนี้บ่เพิ่นบ่บอก หนึ่งสี่หกเด้อครับเด้อ
เออ
คุณพ่อเพิ่นมาจุดเนาะครับคุณพ่อจุดเองเลยบ่
จุดเองครับเล็กน้อยล่ะแต่ว่าหัวหมูเพิ่นมื้อนั้นครับ วันจำเพิ่นนี่ล่ะ
ครับ โอ้ยผมจะบ่ลืมดอกครับสันหนึ่งสี่หกงวดที่แล้วผมลืมคัก
โอ้ยงั้น
เก้าหกหนึ่ง
ออกตัวกลับเลยเจอนั่นคัก
ครับ เขาทั้งสามตัวอยู่เนาะครับเนาะ ปูบนซักซิตี้
จ้า
สาธุปู ให้มันหมานเด้อปู
ความปรารถนามือนี่ สามเที่ย
ของ YouTube ซื้อสองยังก็จ้า
บุญธรรมนำโชคครับ
ใส่นี่น้ำเนี่ยนี่อันนี้รถร้านเนี่ย
ทำนำโชค
กำลังลง กำลังใหม่
ถารอรุ่นตัวที่สามเด้อครับเด้อ ตัวแรกแปดนะครับ ตัวที่สองหกนะครับเนาะ
แม่น
หกชัดเจนอยู่
ชัดหรือเปล่า
ครับ แรกกับหกชัดเจนอยู่ครับ
ปาดจะมางามแต่น้องมือนี่ ก็เจ้าก็ได้หกคือกันในละวันบ่
บ่ครับ มันก็ได้หกคือกัน
เพิ่งหันเดี๋ยว
บ่เคยถัดไหมไม่ถัด อันหกยังของเจ้า
มันได้เอ็ดว่านมันได้หนึ่งสี่หก
หนึ่งสี่หกนาะครับเนาะ ของเก๋มาจุดเลยเนาะครับเนาะ
พยาฐานตั้งอยู่นี่บ่
เออก็ตั้งอย่างนี้ล่ะมัน
เอาคนเบิ่งเขาเขาเห็น
คือเพิ่นมาเฮามาเฮาก็โศกเฮา
เจล้านซี่เนาะครับเนาะ เจ
เจร้านซี่แก้สมน่ะ
เจสมนะครับ
แปดหกเออนั่น เลขหกก็เลขแปดก็เลขหกขึ้นแล้วเนี่ย
บ่มีปากกาว่า
ออกว่า
คือขอแล้วเบิ่ง
เอาบอกเพิ่นน่ะบอกที่
เออ
เออเจสม
ยายสมขายหมูนั่น เพิ่นที่เพิ่นบ่นหมอลำไว้นี่
นี่บนสายไฟกันเนี่ยตรงเป๊ะเลยคนได้แปดแสนอ่ะ นี่ครับเนี่ย
สายไฟมาไหน
มันเป็นจุดโยจอมปลวก
ประกาศว่าได้
ผมเนี่ยเป็นคนลงคลิปให้เป็นอยู่เหมือนกัน นี่บอก
เอามา
ครับ
เมื่อกี้เราพ่อขอยบ่จำปานใด
มันว่าลูกใต้
เว้ยมันแม่นเด้อลูกหลานมาทุกข์มายากแท้
มีทู
นี่เด็ก
นี่ตัวพี่ได้นั่ง
เขาเรียก
กระดาษ
ว่าทูบ หวยนั่นแหละแม่
ๆอันใดก็ได้เขียนใส่ทั้งนั้นก็ได้
ปูอยู่ไสล่ะ
ใบขาว เอาลองมาพี่เอา
ผมเอาถวายไปหลายอยู่ที่แต่ว่า พ่อมันเก็บไปใส่บุญจัก
เนี่ยแค่ลูกหลานมีผู้มี
นั่น
ตรงใจบ่ครับ
ตรงใจหลายแต่ว่าย่านอั้นเอ้า
ครับ
หนูคือบัง
บ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยังทายเลยครับ
บ่
ครับ บางก็เห็นคือเก่า
อ๋อเห็นในโทรศัพท์หนูเนาะ
ครับ
กระเป๋าใหญ่ดีไหม
เบิ่งมันสิหาให้
ห้า
โอ้ยถ้าเป็นหาจะตรงใจเป๊ะเลย
นั่นหาแม่ปูเขายังว่า
แปดหกหาตรงใจเลยครับ
สวยค่ะคุณบ่
ยังว่า
หายดีนั่นแหละ
เพราะว่าเพราะจังว่า
นั่น
แปด
แปดหกห้าเรียกไอ้น้อง
ป้ายแดง
แม็กกี้แปดหกห้านั่นแม็กกี้
ครับ
อยู่ปู่บ้านฉัน
ขอคนที่แรกกัน
นี่
ได้ หกห้า
แล้ว
เออ
ชัดป่ะ
สัตว์แล้วนั่นเนี่ย
โอ้ยขนลุก
ปู่เอ้ยออกสามตัวตรงๆเด้อปู่เอ้ยปวดภายลูกหลานลูกหลานที่มาสร้างต่อเกสม
ก็เลยเบิด
เนาะครับ
อืมอันใดขาดเหลือหยังกันสร้างซอยกันไป
เบิดแต่ว่าเบิ่งแล้วเป็นเลขห้าเนาะ
หาแน่นอนดักกันจังซี่เลย
สุดท้ายหายไม่ปูของยังไง
เป็นเลขตรงใจไหมผมคิดว่าจะขอเป็นหาเด้อในหาอีดีนะ
ได้เห็นนะสมปรารถนา
ถูกเด้อนี่
ปานหยัง
ผมยังอีเบิ่งยื่นเลย
ได้อีกแล้ว
ป้ายแดงหกหกห้า
ครับตรงกับปลายแดงผมพอดี
เอาไปจุดลูก
ครับ
แปดหกห้า
ของผมมันเป็น
เรื่องถามอีกแล้ว
สองหกหกห้า
หนึ่งหกแปด
ของของเจสมศรีเพิ่นเลยหนึ่งสี่หกเด้อคนที่โชคดีงวดที่แล้ว
แล้วงวดนี้ที่เพิ่นมาจุดเมื่อกี้บอก
ครับมันจุดมือวันพระนะครับเพิ่นในหนึ่งสี่หก
เออนี่เด้อ
หนึ่งสี่หก
ครับ
แล้วอันเมื่อกี้ของไผ
ได้ครับ
ที่เพิ่นจุดอันนี้
ของผู้เพิ่นมาแท็กซี่เห็นไหมผม
เอาดวงเอาโชคเจ้าของอย่าเว้าเอาขึ้นลม
ครับ
เอ้ามันก็จังสี่
โอ้ดินอันนี้เพิ่นให้แล้วเนาะ
เพิ่นให้แล้วนั่นโอ้ยงามบักคัก
หาแถบบ้างว่า
หานตัวนี่เรียนว่านี่
อันใด
พี่เบิ่งพี่ยังชัดพี่เบิ่งกล้องเพิ่นพี่
สองแปดห้าอัน
ไปเอาของออกมา
ไปหาหยังมาสู่เพิ่นกินถ่ายกินข้าว
สองแปดห้าอันเมื่อกี้แต่
สองตัวหา
หกสี่ก็อั้น
ก้อนผู้
หกสี่อัน
หาลูกบัวพูดหาลูก
แปดหกห้าเมื่อกี้
เอาแปดทุกหาเนี่ยนะปูเพิ่นให้เอาเลขบ่อันนี่นะให้โชคดีกันทุกคนนี่แหละครับ
สาธุ
ครับ
ลูกหลานกันทุกข์ยากไหนแพ้กันทุกเบิดมาลูกหลานให้ปวดภายเบิดทุกคนเลยอยู่นี่
ปูเอ้ยซอยลูกหลานเด้อมึงวันนี้
ลูกหลานเป็นภาษาเลยเงินเที่ยงกันเจริญจ้ะโอ้ย
ครับ บุญธรรมก็ได้แต่หัวสวมมาให้เด้อปูบุญธรรมบ่หมาน
เออคุณพ่อกับสิมานี่มือละ
ครับถามหมานมันนี่
เออ
ปูเสหลายกว่านี่
ดังเฮา
ครับ จะต่อห้องน้ำให้อีกสองสามห้องแล้วปูครับท่านผู้ชม นี่ก็เป็นตัวเลขโค้งสุดท้ายที่ดอนปูตาปันปงเชือกเด้อครับ เด้อวันนี้เพิ่นให้ตัวเลขนะครับแปดหกห้านะครับแปดหกห้าถ้าท่านผู้ชมชื่นชอบนะครับ ตัวเลขที่ดอนปูตาก็ไปเป็นแนวทางเด้อครับ เด้อเพื่อนเป็นตัวเลขโชคลาภตัวเลขที่มีรางวัลเนาะครับเนาะในงวดวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ แอดมินก็เสนอตัวเลขก็เป็นเพียงแนวทางเด้อครับ เด้อการลงทุนก็มีความเสี่ยง ร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะครับเนาะก่อนจะลงทุนก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาดีๆก่อนลงทุนเด้อครับ เด้อครับท่านผู้ชมแอดมินบุญธรรมนำโชคก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจทุกการติดตามเด้อครับ เด้อ แอดมินก็ขออวยพรให้ท่านผู้ชมนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้ประสบแต่ความสุขความเจริญ โชคดีตลอดปีและตลอดไป ขอโชคโชคมันๆกันทุกคนเด้อครับ เด้อสวัสดีครับ